สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับช่องน้องแพรว Channel นะคะทุกคนเย่วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาแพ็คของให้ลูกค้ากันนะคะทุกคนเราได้ขายครีมนะคะกระปุกละ150 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะแพ็คของเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีของแถมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะคือหน้าตาของร้านเรานะก็จะมีครีมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะแพ็คของนะคะแล้วก็จะแพ็คแบบนี้นะคะแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าเลยนะคะนี่ก็ของแถมจะจุกๆแบบนี้เลยจ้านี่คือของแถมนะคะ ร้านเราก็จะประมาณนี้นะคะจะตั้งอยู่ข้างนอกเนาะ นะคะพอเราแพ็คเสร็จนะคะก็จะส่งไปรษณีย์นะคะทุกคนนี่นะ นี่คือร้านของเราเอง นี่นะคะคือร้านของเราเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีของแถมอะไรบ้างนะคะ นี่ของแถมอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือปฏิทินนะคะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะจ้ามีหลายลายนะคะนี่ คือเราเพิ่งเปิดได้ประมาณ เรานะคะได้เปิด เราได้เปิดร้านขายออนไลน์ครั้งแรกนะคะเพิ่งเปิดได้ประมาณ2 อาทิตย์เองนะคะก็มีลูกค้าสั่งครีมแบบนี้ครีมอันนี้มา2กระปุกนะคะเดี๋ยวจะมาแพ็คกันเนาะแต่ให้ดูก่อนนะว่าร้านเรามีของแถมอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวค่อยมาแพ็คให้ดูเนาะ ของแถมอย่างที่2นะคะคืออันนี้นะจะเป็นกระดาษอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่คั่นหนังสือนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยจ้า แล้วก็จะมีหนังยางมัดผมนะคะนี่เป็นหนังยางมัดผมแบบนี้นะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เป็นที่ติดผมแบบนี้นะคะแผ่นแปะผมนะคะ แล้วก็เป็นลูกอม Heartbeat นะคะมีลูกอม Heartbeat รสใหม่ด้วยนะคะทุกคนนี่นะคะจะเป็น Heartbeat รสมะขามเกลือนะคะมะนาวเกลือนะคะทุกคนลูกอมนะแล้วก็เป็นกระดาษโน้ตกระดาษแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเม็ดโฟมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของทางร้านเรานั่นเอง แล้วก็เป็นกระดาษฝอยนะคะที่ตัดเองเลยนะแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะก็จะเป็นของแถมเหมือนกันนะ เป็นถุงใส่นะคะแล้วก็เป็นกล่องนะกล่องคือแบบเหลือกล่องเดียวแล้วนะคะแล้วก็เป็นคัตเตอร์สกอตเทปนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาแพ็คของอย่างเดียวก่อนเนาะเพราะว่าเรามีกล่องเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะสั่งกล่องมาเพิ่มเนาะก็พอดีเลยเมื่อกี้มีคนเด้งมานะคะ เหลือกล่องสุดท้ายแล้วคือขายดีมากนะคะครีมตัวนี้ อุ้ยทุกคนขออภัยนะคะเฮ้ยเก็บโฟมขออภัยนะคะเมื่อกี้นะคะ คือเม็ดโฟมมันหกแล้วเนี่ยทุกคน เม็ดโฟมหกอ่ะหกหมดเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแพ็คของให้ลูกค้ากันนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมนะคะ ครีมก็จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ เอาไว้ทาก่อนนอนนะคะ ทาลำคอหรือว่าทาใบหน้านะคะ จะเป็นครีมทำให้ผิวใสสว่างนะคะ กระจ่างใสนะ มีเลขที่จดแจ้งนะคะ กระปุกละ150 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาค่าส่งก็35 บาทนะคะ ค่าส่ง35 กระปุกละ150 บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาใน TikTok เลยจ้า คอมเมนต์มาใน YouTube TikTok นะคะว่าอยากได้ครีมตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คไปให้นะทุกคน แล้วก็บอกเลขที่บ้าน อยู่จังหวัดไหนอะไรมาเลยจ้านี่นะ นี่คือครีมของเรานะ เดี๋ยวจะเปิดเนื้อครีมให้ดูนะคะ แพลวเดี๋ยวจะให้คนนี้ถือกล้องให้นะคะ มานี่สิแพลวมันน่ะ บอกให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น เอาถือกล้อง แบบนี้แหละ แพลวเอาวางลงแบบนี้นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ถือดีๆสิ แพลวถืออะไรแบบนั้นเดี๋ยวก็หล่นน่ะ
ก็ถือให้ดีแล้วนะ
ก็มันหล่น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเนื้อครีมให้ดูนะคะ คือเราถ่ายคนเดียวนะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเนื้อครีมให้ดูก่อนนะ นี่นะคะทุกคน เนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ เนื้อครีมก็ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลยค่ะ มีคนหนึ่งนะคะ เขาแพ็คเอากี่กระปุกวะ ไม่ใช่2กระปุกสิ เขาแพ็คเอา3กระปุกนะคะ เขาบอกว่าขอสั่ง3กระปุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ราคา3กระปุกก็ประมาณกี่บาท300 400 บาทใช่ปะ ใช่ไหม3กระปุกก็น่าจะ400เลยนะ มาแพ็คกันเลย นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปติดสกอตเทปกับกล่องก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครถือกล้องให้นะคะ ไปติดสกอตเทปกัน นี่นะคะทุกคน เย่มา เดี๋ยวเราขอทำกล้องก่อนนะคะ นี่นะ มาติดสกอตเทปกันนะ อันไหนด้านหน้าอ่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ มาสกอตเทปนะคะ เรายังไม่ได้สั่งซื้อสกอตเทปลายนะคะ สกอตเทปลายยังไม่มาส่งเลยนะคะ ก็เลยใช้เป็นสกอตเทปธรรมดาก่อนนะ อยู่ไหนนออยู่ไหนนอขอหาด้านก่อนนะคะ ด้านของเขา ด้านอยู่ไหนอ่ะด้านสกอตเทปอันนี้นี่เจอแล้วนะคะ ก็ มีผิดพลาดอะไรต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเราถือกล้องคนเดียวนะแพรมัน ไม่ยอมถือกล้องให้เรานะคะ นั่นแหละค่ะคือประเด็น นะครับทุกคน นี่นะคะแกะออกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลยจ้า มันจะมีแบบ มั่วๆหน่อยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปแพ็คกันเลยนะคะ นี่นะคะ
พลอยอย่าไปเล่นหมดนะ
หนูแกะแค่กระปุกเดียวกระปุก ไม่หนูแค่มาแพ็ครีวิวเฉยๆแกะแค่กระปุกเดียว
แกะอีกแล้วนะอันที่หนู
นี่นะคะทุกคน มาตัดกันนะคะ
น้องหาไม่ค่อยเลยหนูว่า
นี่นะคะได้แล้ว แพ็คเสร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาใส่ของกันนะทุกคน เดี๋ยวให้แพรมาถือกล้องให้ก่อนนะ
แพลวยิ่งซุ่มซ่ามอยู่พลอย
โอเคค่ะมาแพ็คกันเลยคือเราจะให้แพรถือกล้องให้แต่แพรไม่ถือกล้องให้เพราะแพรแบบซุ่มซ่ามมากนะคะอันนี้คือกระดาษฝอยทำเองนะ ของแถมจุกๆนะคะ นี่ คือแพรตัดกระดาษแพรทำไมแพรตัดกระดาษฝอยใหญ่จังเลยวะ แพรตัดกระดาษฝอยใหญ่มากนะคะทุกคนมาสั่ง3กระปุกนะจ๊ะ นี่นะคะ3กระปุกนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะคะใส่ เดี๋ยวเรามาแพ็คใส่เอาใหม่นะคะทุกคน เราว่าเราใส่ถุงอันนี้ดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่ามันจะได้แบบไม่ยุ่งยากนะคะ ใส่ถุงกันดีกว่า นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ กระปุกละ150ไปใส่ขอใส่ถุง นี่นะคะเราได้ไปแพ็คใส่ถุงมาแล้วนะมาห่อกันเลยจ้า นี่นะคะเอาสินค้าของเราใส่ลงไปเลยเย้ นะคะ ต่อไปนะคะก็ต้องใส่ของแถมนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นถุงคิตตี้นะ ก็จะมีถุงโบกับถุงคิตตี้นะคะ มาใส่ของแถมกันเลยจ้า ของแถมที่จะให้นะคะ ก็เป็นหนังยางเส้น หนังยางน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลย2เส้นนะคะ แล้วก็เป็นที่ติดผม สีฟ้ามิ้นมิ้นแบบนี้เลยจ้า ใส่ไปเลยนะคะ ของแถมก็จะจุกๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็พวงกุญแจน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะ ใส่ไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็นที่คาดหนังสือสีน้ำเงินน่ารักน่ารักนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็สมุดปฏิทิน1เล่มนะคะ ตั้งโต๊ะได้นะคะ ใส่ค่ะ ใส่ไม่ได้นะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมันใหญ่เกินไปนะคะ เอาวะ นะคะ แล้วก็สติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรนะคะ ก็แบบจะสับสนหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดได้ไม่กี่อาทิตย์เองนะคะ ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวเราขอไปใส่ของแถมก่อนนะคะ นี่นะคะ ไปใส่ของแถมมาแล้วนะ แล้วก็ลูกอมนะคะ2เม็ดเลย ใส่ไป ของแถมร้านเราก็จะมีเยอะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เม็ดโฟมนะคะ นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปแล้วก็ติดด้วยสติกเกอร์อันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสติกเกอร์ดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็ติดสกอตเทปไปเลยนะจ๊ะ นี่นะคะแพ็คไปแล้วนะ ไปใส่ไปเลยค่ะ ของแถมนะคะใส่ไปเลย แล้วก็เป็น นี่นะคะ ที่คั่นหนังสือเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่ไป แล้วก็สมุดปฏิทินนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกลายให้ลูกค้านะคะ เอาลายไหนดีนะ เอาลายนี้นะคะ สมุดปฏิทิน1เล่มนะคะ ใส่ไป นี่นะคะ ของแถมที่เราจะให้ลูกค้านะคะ ใส่ไปเลยแบบนี้เลยจ้า แล้วก็
โอ้ย
ให้ลูกอมนะคะ
ไม่ได้
ให้ลูกอมไปเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ อีก1อัน แล้วก็เป็นกระดาษนะคะ กระดาษโน้ตนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็แพ็คเลยค่ะ ของแถมนั้นเราจะจุกๆแบบนี้เลยนะคะ
พอพี่แนนคิดตอน30เอาไปส่งด้วยว่างก่อน
นี่ มาแพ็คกันเลยค่ะ ติดสกอตเทปเลยติดสกอตเทปเสร็จแล้วก็ส่งได้เลยจ้า มาติดสกอตเทปกันนะคะ นะคะ ติดไปเลย แบบคือแบบ นะคะ แล้วก็ดีค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะติดสติกเกอร์ด้วยนะคะ เอาเป็นสติกเกอร์สีน้ำตาลอันนี้เลย แล้วก็ติดสติกเกอร์อันนี้นะคะ โอ้เม็ดโฟมหล่นอีกแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ โอเคค่ะติดสติกเกอร์นี้นะคะ แกะสติกเกอร์ก่อนนะ นี่นะ ติดไปเลย นี่นะคะ แล้วก็เป็นนามบัตรของ นี่นะคะ ติดอันนี้ด้วยนะคะ เป็นโพสต์อิทนะคะติดไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันก็จะมีการแบบวุ่นวายนิดนึงนะเพราะว่าเราแบบ ไม่มีใครถือกล้องให้ไงมันเลยจะแบบ ทำเองไม่ถนัดนะคะ ติดไปเลยตรงนี้เลยนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าคนแรกนะเป็นลูกค้าคนที่10ของเรานะคะเพราะว่าคนแรกก็คือ ครั้งก่อนนะคะเป็นลูกค้า ของเรานะคะ เย้น่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะนี่นะคะพร้อมส่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปส่งไปรษณีย์กันนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยจ้า นี่นะคะ
เอามาเล่นแล้วเหรอเนี่ย
คิม
ป้าขอไปเล่นเลย
ไปค่ะก็ไปส่งกันเลยนะคะก็การแพ็คของของเรานะคะแล้วก็ของแถมเราขายอะไรนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะของแถมก็จะจุกๆแบบนี้นะคะมีทั้งปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะแล้วก็เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็เป็นหนังยางมัดผมนะคะน่ารักน่ารักเลยสำหรับผู้หญิงที่ชอบนะคะแล้วก็เป็นการ์ดที่คั่นหนังสือนั่นเองเนาะ นะคะแล้วก็ที่ติดผมน่ารักน่ารักสีหวานแหววแบบนี้เลยจ้า แถมยังไม่พอนะคะมีลูกอม Heartbeat อีกด้วยนะคะเป็นลูกอม Heartbeat นะคะ แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตพกอีกแบบนี้เลยจ้า แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์นะ เราจะแถมแบบนี้ให้ทุกกล่องเลยจ้า
ไปส่งพี่แนนยัง
ใครที่ซื้อ 3 กล่องขึ้นไปนะคะ จะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ จาก 400 บาทนะคะ ลดเหลือ 350 บาทนั่นเองนะคะ เย้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนก็ต้องขออภัยนะคะ ที่ถ้าเกิดว่า 3 กระปุกนะคะ ก็ 450 นะคะ ก็ต้องขออภัยนะ คือแบบบวกเลขผิดนะคะ ก็จาก 3 กระปุก 450 นะคะ ลดเหลือ 400 บาทนะคะ ลดไป 50 บาทด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปส่งของกันนะคะ ของก็จะแบบจุกๆ แน่นๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ของแถมนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่เรามาถ่ายนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายนะคะมัวแต่แพ็คของนะคะ แล้วเราแพ็คเองคนเดียวนะคะ ไม่ได้มีใครมาช่วยแพ็คนะคะ แพ็คเองนะคะ แพ็คเองใส่เองของแถมใส่เองนะคะ ซื้อเองตังเองนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีออเดอร์อีกนะคะ ก็จะมาแพ็คให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย
อะไร8-5 บาทหมดแล้วเหรอ?